วิธีการใช้งานระบบ Digital Door Lock ด้วยการสแกนนิ้วนะครับ ให้แตะนิ้วไปเบาๆที่บริเวณปุ่มสแกน ระบบก็จะสามารถ unlock แล้วก็เปิดบ้านได้ทันทีครับ วิธีการใช้งาน Digital Door Lock ด้วยการใช้รหัสผ่านนะครับ ก่อนอื่นให้เอานิ้วแตะที่บริเวณหน้าเครื่องนะครับ ให้ไฟติดขึ้นมา ใส่รหัสผ่านที่ลูกค้าได้ตั้งไว้นะครับ และกดสี่เหลี่ยม ระบบจะทำการปลดล็อก และสามารถเข้าบ้านได้ครับ
วิธีการ add admin นะครับ ก่อนอื่นก็คือตัว door lock จะต้องอยู่ในสถานะ factory default ก่อน ก็แตะจอให้ติดหนึ่งที กดสี่เหลี่ยม อันนี้จะเข้ามาหน้าต่าง setting เลย ให้กด 1 เพื่อ add user กด 1 เพื่อ add admin แล้วก็ตั้งรหัสผ่านหรือสแกนนิ้วได้เลย อันนี้ตั้งเป็นรหัสผ่าน ใส่ password 2รอบ
Confirm
เรียบร้อย confirm แล้วก็กดดอกจันเพื่อย้อนกลับได้ ต่อไปวิธีการ add ลายนิ้วมือครับ ก็ทำเหมือนเดิม แตะหน้าจอให้ติด กดสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้ง ถ้ามีแอดมินแล้วให้ยืนยันรหัสแอดมิน แล้วสี่เหลี่ยม กด 1 manage user กด 1 add user กด 2 เพื่อ add เพื่อใช้ธรรมดา และก็สแกนนิ้วที่ต้องการได้เลย แตะแล้วปล่อย ปรับมุมนิดนึง แตะแล้วปล่อย แตะมุมอีกนิดนึง 3 รอบ เรียบร้อยครับ หลังจากสแกนนิ้วเรียบร้อยแล้ว กดดอกจันย้อนกลับ เรียบร้อย